สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระสมเด็จ วัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับบล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์จิรนัย เป็นอีกองค์หนึ่งนะที่พ่อใหญ่มหา ได้นำมาลงไว้ในเดือนก่อนนะ เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ เห็นเต็มองค์ไปแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้อยากจะดูแบบเป็นจุด หวายผาซีกนะที่เขานิยมพูดกัน ก็มีมากมีน้อยบางองค์ก็ไม่มีหรอกก็เพื่อนสมาชิกและเป็นบางพิมพ์นะ อาจจะเกิดจากบล็อกพิมพ์ที่ไม่ได้ส่วนหรือไม่สามารถกันในการแกะพิมพ์หรือว่าเป็นการ ม้วนเป็นการหดเป็นการเหี่ยวของพระองค์นั้นๆที่อยู่ใน อุณหภูมิ แตกต่างกัน บางทีพระออกจากบล็อกพิมพ์เดียวกันไปอยู่อีกที่หนึ่งเขาก็ไม่เกิดไม่มีร่องรอยไม่ปรากฏแบบ หวายผาซีกก็มีนะเพื่อนสมาชิกก็มี ดังนั้น มี หรือไม่มีเราก็สังเกตดูที่มาที่ไปนะอย่างองค์เนี้ย มีบ้างเล็กน้อยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยมีบ้างเล็กน้อยเห็นไหมครับ ถึงไม่มีเลยนะ เห็นลักษณะแบบ มีบ้างเล็กน้อยนะถึงกับไม่มีเลยก็ให้เราได้ สังเกตนะ แต่ว่าเราดู ด้านใน ทุกส่วนนี่เขาจะม้วนนะ เนี่ยเป็นคลื่นเห็นไหม ยุบย่นย่อแยกแตกล้าวลานนะ ยุบ ย่นหดเหี่ยวเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็น ไหมครับเข้าใจคำว่า ยุบย่นหดเหี่ยวนะ เนี่ย องค์นี้ใช่เลยนะครับยุบ แล้วก็ย่นแล้วก็หดแล้วก็เหี่ยวนะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ยุบย่นหดเหี่ยวนะ สวยงามเลยนะในแต่ละจุด ลากเส้นยาวเลยนะ เนี่ยลากยาวเลยเพื่อนสมาชิกดู ยุบย่นหดนะ ยุบย่นหด เป็นคลื่นยาวเลยนะเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เราจะดูจุดไหนเราก็จะเห็นการม้วนการหดเนี่ยเป็นคลื่นเลยนะ ที่เพื่อนสมาชิกถามองค์นี้นะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยยุบย่นหด หดเหี่ยวนะเนี่ย ด้านในพระสมเด็จซุ้มระฆังเนี่ยเรา สำคัญนะเราอย่ามองข้ามนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ของปลอมของเลียนแบบเขาไม่ได้ใส่ใจขนาดนี้นะเนี่ยเป็นคลื่นหดเหี่ยวลงมา เพื่อนๆเห็นขาวๆตรงนี้ไหมครับเนี่ย ผงพุทธคุณนะ ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตีนึกซึ่งเหนะเนี่ย ที่เราเห็น เป็นคลื่นขาวๆเล็กๆเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดขาวๆนี่แหละเรียกว่า ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเหนะ มีทั่วเลยนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ในซุ้มระฆัง ฝังอยู่เยอะเลยนะเห็นไหมครับ ข้าวขาว ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิสิงเห เราก็จะเห็นดินสอพองเหลืองเห็นไหมก้อนผงพุทธคุณหรือยันตีนิสิงเห ที่เจ้าบุคคลท่านท่อง มนต์สวดคาถาชินบัญชรแล้วก็เขียนใส่กระดานลบออกมาเอามวลสารมาผสมลงเนี่ยเห็นไหมขาวขาว บางท่านก็เรียกว่าผงแป้งโรยพิมพ์ก็มีนะ ความงาม ความงามที่ปรากฏ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู หน้าอกเป็นไงสวยฮะ ดูพระอุระเห็นไหมครับเนี่ย สวยงาม แล้วก็ดูด้านในแขนเห็นไหม เนื้อเนี่ยม้วนเข้าไปด้านในเลย เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่เนื้อเนี่ยม้วนเข้าไปด้านใน แล้วก็ เขาก็จะเป็นคลื่นนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ด้านในนี่เป็นคลื่นลงมาเห็นไหมครับ เนี่ยความงามศิลปะ เราดูซุ้มระฆัง ดูด้านไหนก็สวยก็ มีเสน่ห์นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูอีกด้านนะ ข้าวขาวนี่ก็คือ ผงพุทธคุณ ผงมหาราช เนี่ยผงปัตมังผงอิติเจผงตีนิซึ่งเหนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมข้าวขาวนี่ฝังอยู่ด้านใน เราก็จะเห็นคราบน้ำมันตังอิวอยู่ด้วยนะ เนี่ยโอ้โหแบบ เนื้อแคลไซต์อนาโคไนเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย แคลไซต์อนาโคไนเนี่ยขึ้นปกคลุมเต็มเลย สวยงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเป็นดอกนะเหมือนกับผุยหิมะเนี่ยนะ เป็นเม็ดๆเป็นดอกๆอย่างเงี้ยขาวๆ เป็นคราบแคลไซต์นะ เป็นคราบแคลไซต์อนาโคไนท์นะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่ สวยงามมากเลยนะ เป็นเม็ดๆเป็นดอกๆผุดขึ้นเลยนะ นี่คือความงามที่เป็น ธรรมชาติ หาดูหาชมไม่มีหรอกครับอย่างเงี้ย มีใน พระสมเด็จนะ อย่างเดียวที่เราเห็นเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย เรา ดูพื้นด้านหลังเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ รอยปูไต รอยปูไตนี่เป็นเส้นเลยนะ เรียกว่ารอยตะขาบนะ ตามหลักโบราณท่านบอกนะ รอยตะขาบ เนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เนี่ยเม็ดแดง เราเห็น เขียวๆแต่ไกลเนี่ย นี่คือเม็ดหยกนะเพื่อนสมาชิก เม็ดหยก ฝังอยู่ด้านใน ดูรอยปูไต่ รอยปูไต่รอยหนอนด้น มีครบนะครับองค์เนี้ย องค์นี้พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่งนะเพื่อนสมาชิก จัดให้เป็นองค์ครูเลยเนี่ยรอยตะขาบ มีหลังกระดานหลังเรียบหลังปริแยก หลังล่องหมากนะหลังเสี้ยนไม้หลังกระดานหลังวิเสนียดนะ หลากหลายนะ เป็นคลื่นเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เราดูคราบน้ำมันตังอิ้วสิเพื่อนสมาชิกดูแล้วแบบ โอ้โห ซองนี้ไม่อยากวางนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็น เป็น จุดๆเป็นจ้ำๆปลายเข็มจิกลงเลยนะเนี่ย หาดู ลำบาก หาดูไม่ค่อยมีนะอย่างเงี้ย เพื่อนสมาชิกดู รอยปูไต่เห็นไหมครับเนี่ย อย่างนี้นะคือธรรมชาติ เห็นไหมครับนี่รอยปูไต่ เลือนลาง เลือนลางบางๆเบาๆรอยปูไต่นะ ในรอยปูไต่ในรอยเส้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกจะเห็น ขาวๆใช่ไหมครับ อันนี้คือแคลไซต์นะ แคลไซต์อนาโกไนท์ที่เกิดขึ้นตามร่องตามหลืบนี่นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู ด้านข้าง ดูหน้าดูหลังแล้วก็ดูข้างนะ เราจะเห็น หลุมบ่อแล้วก็จะมีคราบดำๆเรียกว่าสนิมน้ำนะ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็ก เพื่อนสมาชิกเห็นหลุมนี้ไหมครับ คลาสสิกมากเลยนะเนี่ยเราจะเห็นขาวๆนานวันเข้าเนี่ย เป็นร้อยปีเนี่ยแคลไซต์นี่เขาซึมออกมาตามร่องที่ปีแยกอย่างนี้นะครับ ความฉ่ำเขาก็มี ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเหมือนเรานี่ไหมครับ ปกคลุมรอบขอบหลุม นะแล้วก็เนี่ย น้ำมันตังอิ้วซึมออกมาแล้วนี่เห็นไหมครับ เรียกว่าคราบสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะ ที่ใช้เวลามาเป็นร้อยปี อันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะเพื่อนสมาชิกนี่เป็นหลุม เนี่ยเราจะเห็น ความงามที่เป็นธรรมชาติ ขอบพระสมเด็จองค์นี้จะเป็นเหมือนลักษณะ แบบเดียวกันนี้ ทุกจุดนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะ สนิมน้ำสนิมเหล็กเนี่ย เยอะ ขณะเดียวกันถ้าว่าเราสังเกตดีๆนะ ตรงไหน ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะ หินสลาธิคุณเนี่ยหรือเม็ดพระธาตุเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดพระธาตุ เวลาเราส่อง เวลาเราดูพระสมเด็จเนี่ย เป็นความสุขนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยความสุขของเราเราดูอีกข้างหนึ่งนะ เพื่อนสมาชิกเจนะนี่คือด้านหน้าใช่ไหม ด้านหน้าพระสมเด็จเวลาเราปาดนะ ปาดขอบข้างปาดไปด้านหลังอย่างนี้นะนี่คือด้านหลัง เราจะเห็น ก้อนมวลสารเนี่ยก็จะโยไปตามการปาดเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเราจะเห็น ถ้าดูอย่างนี้เราจะเพื่อนสมาชิกจะเห็นขาวขาวไหมครับ คราบ น้ำมันตังอิ้วรวมทั้งแคลไซต์ขึ้นเนี่ย ตามหลุม ตามบ่อด้านหลังของพระสมเด็จเห็นชัดเลยนะ ดูด้านหน้านะ ดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง เราดูพระพักตร์ท่านโอ้ ฉ่ำนะพระพักตร์นี่ฉ่ำ ฉ่ำเลยทีเดียวมี ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมังนี่อยู่ด้านในเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เพื่อนสมาชิกท่านใดดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ